สวัสดีครับ ผมบุญรุ่งเหมือนทองแท้นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท บี เอ็ม Tech ครับ บริษัท บี เอ็ม Tech เราเป็นผู้นำเข้าบริการจัดจำหน่าย พร้อมให้บริการหลังการขาย เกี่ยวกับพวกสินค้าประเภท Material Handling Equipment นะครับ เรามีสินค้าประเภทอุปกรณ์ยกจัดเก็บ ครบทุกประเภทนะครับ ที่ใช้ในธุรกิจของ Material Equipment นะครับ ส่วนในงานวันนี้นะครับเราได้นำสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับเพิ่งที่จะออกมาเมื่อเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยมาโชว์ในวันนี้ด้วย คือเป็นสินค้าในกลุ่มของ Stacker ที่สามารถยกน้ำหนักได้ถึง สองพัน กิโล และความสูงที่ยกได้ถึง หกเมตรยี่สิบ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ ในพื้นที่แคบๆนะครับ ทำให้การใช้พื้นที่ในการทำงานเนี่ยน้อยลง แล้วก็เอามาใช้แทนกับสินค้าในกลุ่มประเภทโฟล์คลิฟต์นะฮะ สำหรับงานในวันนี้นะครับ ภาพรวมเนี่ยตั้งแต่เริ่มเปิดมาเนี่ยก็มีผู้เข้าชม พอสมควรนะครับสำหรับในเรื่องของการออก งาน Exhibition เนี่ยเราถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งของการตลาดของบริษัทอยู่แล้วนะครับ ทุกๆปีเราก็จะมีการออกงาน Exhibition อยู่แล้วทุกปี ปีหนึ่งเราก็จะออกมา สองถึงสาม ครั้งอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราคิดว่าในส่วนของงาน Material Handling Equipment ในครั้งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรม Marketing ของ ปีแต่ละปีที่เราคิดว่าจะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เราบรรจุเข้าไปในแผนทำการตลาดของเราด้วยอยู่แล้วครับ
ครับ สวัสดีครับ บริษัท ที เอ็ม Industry นะครับ เป็นบริษัท หนึ่งในกลุ่มของไทยแม็กเวลกรุ๊ปนะครับ บริษัท ที เอ็ม Industry นี่ มีการผลิตและจำหน่ายสินค้าอยู่ สี่ ประเภทนะครับ จุดเด่นๆของเราก็คือบริษัทของในส่วนของเครื่องผลิต รถยกเคลื่อนย้ายสินค้านะครับ ซึ่งมีแบรนด์เนมเป็นยี่ห้อลิปโต้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งบริษัทก็คือในส่วนของสายพานลำเลียงนะครับ เป็นอีกกลุ่มบริษัทหนึ่ง และส่วนอีก ผลิตภัณฑ์ก็คือในส่วนของชั้นจัดเก็บสินค้านะครับ แล้วก็อีกส่วนบริษัทหนึ่งก็คือในส่วนของตู้ไฟนะครับ บริษัท ที เอ็ม Industry นะฮะเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายรายใหญ่ของประเทศไทยนะครับ บริษัทเปิดดำเนินการมาแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ มีทีมวิศวกรและทีมออกแบบนะครับ ในด้านการผลิตทั้งรถยก ชั้นจัดเก็บ แล้วก็สินค้าระบบสายพานลำเลียง ระบบตู้ไฟ ในส่วนนี้บริษัทมีความยินดีที่จะเสนอในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นรถยกของลิปโต้นะครับ ซึ่งมีอยู่หลากหลาย เหมาะกับการใช้งานในการยกเคลื่อนย้ายสินค้าทั้งในที่ราบและที่สูง บริษัทมีความยินดีนะครับ ที่ได้มาออกงานในวันนี้ ซึ่งเป็นงานที่ตรงกับบริษัท หวังว่าบริษัทเนี่ยจะได้รับประโยชน์ และลูกค้าจากงานนี้โดยหลากหลายนะครับผม
สวัสดีค่ะ ก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะดิฉันจารุภาสุสุวรรณเป็น director บริษัทพลิกคอร์ปอเรชั่นค่ะ ทำหน้าที่เกี่ยวกับดูภาพรวมของบริษัท นะคะ ที่มาออกบูธในงานครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาโชว์สินค้าประเภท ในแนวของ Logistics System ทั้งหมด นะคะ จุดเด่นของเราที่เราเป็นไฮไลท์ในงานนี้เราจะเน้นในเรื่องของระบบลำเลียงขนส่งในเรื่องของ เอ จี วี นะคะ ธุรกิจหลักๆของเราเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะทำรถโฟล์คลิฟต์เป็นแบรนด์ความนำเข้าของญี่ปุ่นนะคะเราจะมีในเรื่องของพวกสายพานลำเลียงนะคะ มีในเรื่องของพวกเอ่อ stacker ต่างๆนะคะ เราทำธุรกิจครบวงจรเพื่อ support ในภาคอุตสาหกรรม หลักๆก็คืออย่างที่บอกก็คือในเรื่องของระบบ industry ในเรื่องของโลจิสติกสมัยใหม่เนี่ยในเรื่องของการจัดเก็บลดต้นทุนลด cost อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีในเรื่องของ material พวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ ก็มันก็เหมาะกับงานที่เรามาออกในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เจนก็คาดหวังว่าหลังจากจบงานนี้ไปเนี่ยอาจจะทำให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้น แต่ไฮไลท์ของเราในงานนี้ที่เรามาโชว์เป็น อันดับแรกเลยคือในเรื่องของระบบ เอ จี วี เป็นพระเอกของเราก็คือเป็นตัวเด่นเป็นจุดเด่นจุดขายที่เราที่เรานำเสนอให้กับลูกค้าสำหรับบริษัทพี่เองก็ขอบคุณนะคะที่ทาง Material World เนี่ยให้ความร่วมมือแล้วก็เรียนเชิญทางเราให้เข้ามาร่วมงาน
ผมวิวัฒน์นิรมานนะครับตำแหน่งเป็น sales engineer ครับ วันนี้เอาสินค้ามาโชว์จะมีหลักๆอยู่สองแบรนด์นะครับ หนึ่งจะเป็น แบรนด์ของรอกของเยอรมันครับเยอรมนีจะเป็นรุ่นของ เอส ดับเบิลยู เอฟ นะฮะจะเป็นตัว Blackline นะครับฟังก์ชันการทำงานมันค่อนข้างจะครบถ้วนนะมีทั้งตัวหลบไกด์ตัว limit ขึ้นตัดลงแล้วก็ตัด แล้วก็แล้วก็ตัดขึ้นครับ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งจะเป็นตรงส่วนของรอกของไต้หวันจะเป็นรุ่นของแท็กฮะ ที เอช เอ ซี ตัวนี้ฟังก์ชันการทำงานก็จะเหมือนตัวกับเทียบเท่าตัวของยุโรป เหมือนกับตัว เอ ดับเบิลยู เอฟ อะฮะ คือจะมีทั้งตัวหลบไกด์ตัวเรียงสลิงต่างๆและมี final ตัดขึ้นตัดลงครบทั้งหมดครับตรงนั้น วันนี้คือนำเสนอมาสองรุ่นนะฮะคืออย่างนั้นหลักๆที่เราจะแนะนำและตรงส่วนของสุดท้ายภาพรวมก็คือเรามาออกตรงส่วนของงานนี้มีการมาออกประมาณครั้งที่สามแล้วนะฮะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะโอเคทางลูกค้าเริ่มจะทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ คาดว่าวันต่อๆไปยังเสาร์อาทิตย์ ทางลูกค้าน่าจะมามากขึ้น
สวัสดีครับ ผมวิโรจน์จงวัฒนาเกษม แห่ง บริษัทสุภสารกลการจำกัด เป็นบริษัทนำเข้าโฟล์คลิฟต์ ที อี ยู จากประเทศจีนมาทำตลาดในเมืองไทยโฟล์คลิฟต์ ที อี ยู เป็น สินค้าที่มีคุณภาพราคาประหยัดเหมาะสำหรับชาวอุตสาหกรรมในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันมาก จึงขอแนะนำสินค้าตัวนี้ให้กับนักอุตสาหกรรมทั่วประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ ผมสรวิทย์งามวงวานนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทตันจงอินดัสเทรียลเซอร์วิสประเทศไทยจำกัด เราบริการรถใหม่ยี่ห้อหางชานะครับ เรามีทั้งรถไฟฟ้า รถดีเซลและรถแก๊สนะครับผมเราทั้งทั้งบริการขายบริการเช่ารถเก่าและรถใหม่ครับผม สินค้าที่เรามีก็จะเห็นตามภาพที่ทางช่างเขาจะเก็บไว้ให้นะครับผมบริษัทเราอยู่ในกลุ่มบริษัทตันจงอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับทำรถยี่ห้อซูบูรุรถฉางอันแล้วก็รถสิบล้อยี่ห้อ เอ็ม เอ เอ็น ยี่ห้อโฟตอนยี่ห้อฟูโซครับผมภาพโดยรวมแล้วลูกค้าก็ให้ความสนใจสินค้าของบริษัทเรามากพอสมควรนะครับผมในงานนี้เราก็ขายจำหน่ายรถได้หลายคันนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ได้อุดหนุนสินค้าของเรามากขอบคุณมากครับผม ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมนูนครับ จากบริษัทไทยซานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของที่นี่ แล้วก็ product ของบริษัทก็ได้แก่เครื่องอัดลมปั๊มลมนะฮะเกี่ยวกับใช้ในอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมนะฮะอย่าง product ที่ทางบริษัทไทยซานได้ ผลิตคือด้านหลังของผมนะฮะ นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผลิตที่ประเทศจีน นะครับ ออกแบบไว้ที่อเมริกา ณ ปัจจุบันเป็นผู้ผลิต อันดับหนึ่งของประเทศจีนและเป็นอันดับสามของโลก นะฮะในวงการปั๊มลมนะฮะในในขณะนี้ แล้ว product ของบริษัทมีตั้งแต่ลูกสูบ นะฮะสกรูแล้วก็เทอร์โบ แล้วพวก chiller มี product มากมายของบริษัทไคซันในในการมาออกงานในครั้งนี้นะครับ ก็มีลูกค้ามาเยี่ยมชมในบูธก็เป็นที่น่าพอใจ แล้วก็มีความประทับใจ แล้วก็อยากจะฝากบริษัทและ product ของบริษัทไคซันไว้ด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสิตานะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายอะค่ะ วันนี้เป็นตัวแทนของบริษัทสยาม เจ พี Intertrade นะคะซึ่งบริษัทของเราดำเนินงานในส่วนของการเช่าขายรถยกรถกระเช้านะคะนะคะวันนี้ที่นำสินค้ามาก็จะเป็นในส่วนของพวกรถยกประเภทรถไฟฟ้าแมนนวลแล้วก็เป็นรถกระเช้าที่ทำงานในที่สูงนะคะขอเชิญชวน ลูกค้าทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธเราได้นะคะเป็นบูธ แอล สิบเจ็ด แล้วก็ถึง แอล ยี่สิบสอง ค่ะขอบคุณมากค่ะ